ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ก็คือมีทางด้านของ Free Fire Copy นะครับทุกคนพี่โคตรตลกเลยนะครับ เพราะว่าพี่โหลดมาทั้ง 5 อันเลยนะครับ ก็คือ Free Fire ของเรานะครับ มีเกมทำ Copy ขึ้นมาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ไม่เหมือนเอาซะเลยนะครับ และตลกมากๆด้วยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางหรือว่าอะไรฟรีๆนะครับในเกม Free Fire และเป็นของ Copy นะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้ละกันนะครับ ว่าทุกคนอยากได้จริงหรือเปล่านะครับ และพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า คลิปนี้นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับ พี่จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Free Fire Copy นะครับทุกคนก็คือมันจะมีประมาณ 5 อันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มี 5 อันเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแรกก็เขียนคำว่า Free Fire อย่างดีเลยนะครับเนาะแล้วก็ FFI อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ EI Hero อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ตัวแรกนะครับ ทุกคนมันต้องได้ใส่นะครับเนาะในส่วนของชื่อนะครับเนาะพิมพ์ชื่อด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ username นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ใส่นะครับ ทุกคนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบว่า Free Fire Copy เลยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชื่อนะครับ ทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็คือ ดูได้เลยนะครับ มันมีห้องโถงนะครับเนาะเหมือนแบบว่า Free Fire เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเหมือนตรงไหนมันไม่เหมือนเลยนะครับเนาะมันก็เป็นเกมของเขานะครับ อย่าไปบูลลี่เขานะครับว่าไปก๊อป Free Fire อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เหมือนนะครับ ทุกคนก็คืออย่าเพิ่งตัดสินแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนก็จุดนี้นะครับก็ยังไม่เหมือนใช่ไหมล่ะนะครับ ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับว่ามันเหมือนจุดไหนนะครับ ก็คือจุดที่เหมือนนะครับหนึ่งเลยเป็นท่าทางนะครับที่เหมือนนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเวลากด rank นะครับ ทุกคนมันจะมาเรียงหน้าตานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเหมือน Free Fire เป๊ะเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีช่างห้องอะไรเหมือน Free Fire เป๊ะเลยนะครับเนาะก็มีโหมด BR นะครับเนาะแล้วก็มีโหมดธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถามว่ามันไปเหมือนตรงไหนพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จอยให้ดูนะครับเนาะว่ามันไปเหมือนตรงไหนนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือ เมื่อเราเข้ามาในเกมเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ คุ้นหูคุ้นตากันหรือเปล่านะครับสำหรับเด็กที่ยกใหม่ๆน่าจะไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับเนาะส่วนยกเก่าๆนะครับเนาะน่าจะมีคุ้นหูคุ้นตากันนิดนึงนะครับ ทุกคนเนอะแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ ทุกคนเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือมีตั้งค่าด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ตั้งค่าดึงหัวก็มีกับเขาด้วยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเวลาขึ้นเครื่องบินมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะทุกคนว่าเหมือนหรือเปล่านะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตัวเกมตัวแรกนะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คล้ายๆ Free Fire ทุกอย่างเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปเล่นมาแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะจะเหมือนตรงที่แบบว่า กระโดดร่มแล้วมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับก็เหมือนไหมนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตัวเกมถามว่าทำออกมาดีไหมนะครับ ทุกคนก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากลองเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับ ทุกคนก็มีให้ดาวน์โหลดแน่นอนนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถวิ่งได้มีศัตรูด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ปืนที่พี่ถืออยู่ก็เป็นปืนสเปซนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเนาะที่แบบว่าคล้ายๆเกม Free Fire หรือว่า Copy เกม Free Fire เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีตั้ง ice wall ด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ตั้ง ice wall ได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามันเหมือนตรงตั้ง ice wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ แล้วก็เหมือนตรง map นะครับเนาะหน้าห้องโถงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาทำดีนะครับ ทุกคนก็คือเวลายิง ice wall มี ice wall แตกแบบนี้ด้วยนะครับเนาะทำไม Free Fire ไม่ทำแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอยากให้ Free Fire มีทำแบบนี้จังนะครับ ก็คือเวลายิง ice wall และ ice wall แตกประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะน่าสนใจนะครับ อันนี้น่าสนใจเลยนะครับ Free Fire นะครับควรเอาแบบอย่างด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนและต่อไปนะครับ ก็เป็น Free Fire ตัวก๊อปปี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็อันนี้น่าจะเหมือน Free Fire ยุคก่อนๆหรือว่ายุคเก่าๆนะครับเนาะที่แบบว่า เขาก๊อปปี้ขึ้นมาเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเหมือนทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เหมือน Free Fire ทุกอย่างเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็เป็น Free Fire ตัวเก่านั่นแหละนะครับ ทุกคนที่แบบว่าในปัจจุบันนะครับยังมีคนทำขึ้นมานะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนก็จะมีตัวละครเท่านี้นะครับและเป็นเหมือน Free Fire ทุกอย่างนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นการอ้างลิขสิทธิ์จาก Free Fire เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่านึกถึงนะครับเนาะบรรยากาศเก่าๆนะครับ ก็จะต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะเหมือนทุกอย่างนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เหมือนทุกอย่างจริงๆนะครับ เวลาเรากระโดดลงไปนะครับเนาะหรือว่าเวลาเราแบบว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับเนาะหรือว่าเล่นใน map นะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าเหมือนทุกอย่างจริงๆนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire ตัวเก่านั่นแหละนะครับ แต่ปัจจุบันมีคนก๊อปปี้นะครับเนาะและทำขึ้นมานะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเหมือนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับ ทุกคนก็เหมือน Free Fire มากๆนะครับ ทุกคนแต่อาจจะทำยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ หน้าตาเข้าเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและเวลากระโดดร่มลงไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ มีเมืองไม่ให้เราเลือกเยอะแน่นอนนะครับมีแค่เมืองเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็คล้ายๆหอนาฬิกาเลยนะครับโดดลงไปแล้วก็ใส่กันเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นก๊อปปี้โอ้โหโดดลงมาก็ตุยเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าถ้าโดดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นหอนาฬิกาแบบนี้เลยนะครับก็เป็น Free Fire Copy มาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าลงมานะครับก็คือสู้กับคนอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า เป็นเกมยังไงดีนะครับเนาะก็คือ Copy ทั้งทีนะครับแต่ก็ Copy ได้เท่านี้จริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหมีขาหักด้วยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่ากระโดดลงมามีขาหักด้วยนะครับเนาะ Free Fire ของเรายังไม่มีเลยนะครับแต่ระบบนี้มีนะครับกระโดดลงมาแล้วมีขาหักด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะสมจริงไปไหนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็วิ่งมาจุดนี้นี่ครับทุกคนโอ้โหจุดนี้นะครับจะเหมือนปล่องภูเขาไฟอะไรสักอย่างนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่มีคนทุกที่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป้าก็เหมือนกล้องถ่ายรูปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมีฉากลูกกระสุนอะไรอย่างดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายิงยากมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนนี่นะครับมีโอ้โหมี skin รถด้วยมีรถด้วยนะครับทุกคนก็เป็นรถตัวนี้เลยนะครับบีฟูดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสามารถขับได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับโอ้โหขับได้นะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะขับไปตรงไหนดีนะครับหรือว่าขับขึ้นเนินตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนนี่นะครับเนาะโอ้โหแรงไม่ถึงนะครับทุกคนได้กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับก็นี่นะครับขับมาเรื่อยๆนะครับทุกคนเราก็จะเจอนะครับสิ่งปลูกสร้างอะไรประมาณนี้เลยนะครับและมีคนอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนเราสามารถแบบว่าชนไม่ได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เหมือนแบบว่าเกมนะครับเนาะที่แบบว่า Copy นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีหลายรถด้วยนะครับทุกคนรถอันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรถสีแดงนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับมีช่องทางในการเหินเล่นด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสามารถมีจุดเหินต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเหินได้แบบนี้อ้าวนะครับทุกคนก็คือแรงไม่ถึงตกมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะทำมาเพื่ออะไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นตัวเกมตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือไม่มีหน้าห้องโถงไม่มีอะไรเลยนะครับเข้ามาก็ให้กด play อย่างเดียวเลยนะครับเมื่อเรากด play ไปแล้วนะครับทุกคนมันก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับตัวละครนะครับถือว่าดีนะครับนอนและการสร้างมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าภาพ smooth อยู่นะครับเนาะแต่ก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าทำจริงๆนะครับน่าจะกินสเปคมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็น Free Fire เลยนะครับเนาะใช้คำว่าเป็น Free Fire Copy เต็มตัวเลยนะครับเพราะว่ามีชุดเหมือน Free Fire มีการสุ่มเหมือน Free Fire ด้วยนะครับเนาะและเครื่องเหมือน Free Fire ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับการโดดก็มีประมาณนี้นะครับและเขียนคำว่า Free Fire India นะครับทุกคนนี่เลยนะครับประเทศอินเดียมีจริงๆนะครับเนาะแล้วเขาก็ เล่นจริง ๆ ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะครับทุกคนก็มีคนเล่นจริงๆนะครับสำหรับ Free Fire อินเดียนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าที่จริงเซิร์ฟดีๆก็มีนะครับอันนี้เป็น Free Fire Copy ของคนที่แบบว่าพัฒนาเกมขึ้นมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire ที่แบบว่า Copy ขึ้นมานะครับส่วนเซิร์ฟจริงๆก็เหมือนเซิร์ฟเรานี่แหละนะครับของอินเดียก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนแบบว่า Copy ขึ้นมานะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เรียกได้ว่า Copy ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Free Fire นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนชอบแบบไหนนะครับก็ลองไปหาโดนดูได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย